สองสามสวัสดีครับ สิ่งประดิษฐ์ของพวกเราคือชอล์กไล่มด สมาชิกกลุ่มเป็นอย่างนี้นะครับ
ผมชื่อ ธีรวัฒน์คำตันชั้นม หก ทับสองเลขที่สามสิบสองครับ
ผมนายณัฐปัน สฤษฎิกุล ชั้นม หกทับสองเลขที่สามสิบสามครับ
สวัสดีครับ ชาเดชตามวงเลขที่สิบหกมหกทับสองครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูริณะจุวัฒน์วิริยพงศ์ม หกทับสองเลขที่สี่สิบแปดครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Anapat Poomanee นะครับผมเลขที่สี่สิบห้ามหกทับสองครับผม
เคยประสบพบเจอปัญหามดขึ้นบ้านไหมครับ หากคุณกำลังพบเจอปัญหามดขึ้นตามบ้านตามที่ต่างๆ และคุณไม่อยากใช้ยาฆ่าแมลง เราจึงขอนำเสนอสิ่งนี้
ชอล์กไล่มดนะครับ เราจะมีแนวทางการแก้ไขคือ เราจะใช้ชอล์กขีดเส้นตามแนวกำแพงที่มดขึ้น เพื่อไม่ให้มดมาขึ้นตามแนวกำแพงที่เราขีดไว้ เพื่อไม่ให้มัน มีมดเยอะแล้วเราจะแบบดูว่าสกปรกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เลยครับ ต่อไปจะพูดถึงอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือ หนึ่ง ดินสอพอง สอง ปูนปลาสเตอร์ สาม น้ำส้มสายชู สี่ เปลือกไข่ที่บดให้ละเอียดนะครับ ห้า คือน้ำเปล่า แล้วก็หกก็คือหลอดขึ้นรูปชอล์กครับ
สำหรับขั้นตอนการออกแบบนะครับ ตอนแรกคือมีไอเดียว่าถ้าเราเอาบดไข่ให้ละเอียดและผสมน้ำแล้วไปเทราดอ่ะมันลำบากเกินไปในการพกพา เราก็เลยคิดจะมาผสมปูนปลาสเตอร์ ผสมดินสอพองผสมน้ำส้มสายชู ที่มีกรดอะซิติกอยู่ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปผสมกับเปลือกไข่ที่เราบดให้ละเอียด แล้วเอาไปขึ้นรูปกับหลอดที่เป็นวัสดุเหลือใช้ของเราเพราะมีตามบ้านทั่วไปแบบมีเหลือใช้ พอมันเอาไปใส่ไว้ในหลอดแล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็ลอกออกมามันจะหน้าตาคล้ายๆชอล์กครับ เราก็เลยเรียกว่า ชอล์กไล่มด ซึ่งมันจะพกพาง่ายสะดวกและไว้ไล่ได้ดีครับ ง่าย
โครงงานชอล์กไล่มดนะครับก็จะบูรณาการกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับผมก็คือของวัสดุที่เราใช้จะเป็นกรดและระเหยได้ง่ายครับวิชาวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมทางด้านการออกแบบนั่นเองนะครับและวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมที่ใช้คำนวณในการวัดปริมาณและไล่มดนะครับผมในปริมาณที่พอเหมาะครับ และก็วิชาเทคโนโลยีนะครับผมก็คือเลือกวัสดุนำมาใช้นะครับผมการไล่มดโดยใช้ชอล์กไล่มดนะครับผมก็เป็นวิธีการที่ประหยัดที่สุดแล้วครับเพราะว่านำวัสดุเหลือใช้มาใช้นะครับผมนั่นคือเปลือกไข่นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ตรงตามหลักศาสตร์พระราชานะครับผมกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับครับ